สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โฟกัสค่ะ แล้วก็พี่ฟิล์มแล้วก็พ่อค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมาเล่น Roblox กัน
เย
เนื่อง้จากใกล้ถึงเทศกาลฮาโลวีนแล้วนะเราก็เลือก map ที่
ใช่ค่ะ
ใช่
แบบเป็นผีๆหน่อยๆนะ
ใช่ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรานะคะจะมาเล่นด่านหนีออกจากคฤหาสน์ของเฟรดดี้
แต่ก็จะมีฆาตกรเฟรดดี้นะไม่ไม่ใช่เป็นผีนะเนี่ย
ใช่ค่ะทุก ใช่ค่ะทุกคนเป็นฆาตกรนะคะ ตัวนี้คือพ่อดูหน้าเขาสิคะ
โอ้ไม่ต่างกับผีเลยนะเนี่ย
เหมือนมันปีศาจปีศาจมากกว่านะเนี่ย
ใช่ งั้นเดี๋ยวเรากดเริ่มเกมกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนเพราะก็ไม่อยากจ้องหน้าเขานาน
ดูแล้ว
โอ้ไปเจออะไรมาเนี่ยถึงได้
เพราะกันกลัว
ไป
ขนาดนี้นะไปโดนแมงสาบ
กดเคไป
อุ้ย
แทะมาใช่ไหม
พี่พีนี่เราเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์ของเฟรดดี้แล้วเหรอคะเนี่ย
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
อันนี้เราหลบหนีจากคฤหาสน์ที่เราเข้าไปในคฤหาสน์กันแน่เนี่ยนะกำลังเข้าไปนะเนี่ยนะ
มันเรากำลังเป็นพวกแบบ
เออเออเออเขาเขาอาจจะล็อกไว้ก็ได้เราอาจจะออกไม่ได้ต้องหาทางออก
รอ
ใช่
ไป
ลุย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 โอ้
นี่เราก็หาทาง ไปต่อกันอ๋อนี่ไงลูกศร
อะไรคะ นี่อันนี้นี่มีประตูด้วย
เฮ้ย
อุ้ยอะไร
ที่คนเดินกับผมผมก็เดินตามเออเนี่ย let's go
ในนี้อาจจะมีฆาตกรเฟรดดี้คอยตามเรา มาแล้ว
อะไรอ่ะเจออะไรอ่ะ
ตัวละครหรือว่าตัวเฟรดดี้เนี่ย
อุ้ยมีเสียงขำด้วย
ไปทางไหนไปทางไหนทางไหนทางไหน
ขวาขวาร้ายซ้ายดี
ทางผมไม่รู้ไปทางไหน
ผมผ่านแล้วครับ
ไปทางไหนอะไม่มีปีนเชือกไปเหรอ
มันมีประตูอยู่ตรงกลาง
ประตูอยู่ตรงกลางประตูประตูไม้ปะ
โอ้เริ่มใหม่เริ่มใหม่นะ
ใช่ ครับ
โอ้ยเพื่อนมาก็ตัวแตกเลยเฮ้ยการมาแล้ว
อันนี้เหรออ๋อ
เอา
อุ้ย เขามี candy ให้เก็บด้วยแสดงว่าถ้าเกิดเราเก็บ candy แล้วต้องมีอะไรบางอย่างท้ายๆแน่เลย
เพื่อนๆมาแล้วต้องรีบเข้าประตูนะเนี่ยเราไม่รู้ว่ามีประตูอยู่นี้อยู่เนี่ย
ต่อไปอันนี้เป็นพรมที่ขาดแล้ววิพรมนี้คล้ายๆเสื้อของเฟรดดี้เลยอะ
ผมเก่ามาก เอ้ยมีเงาด้วยโคตรเจ๋งเลยแบบนี้ทุกคน
นี่ นี่เป็นแบบแสงจันทร์นะ
อ่ะ
อืมใช่
สาดส่องเข้ามา
ไปทุกคนไปกัน
เจ๋งดีเจ๋งดีผมชอบ
โอ๊ยโอ๊ย
โหนี่มัน obby ชัดเลยนะเนี่ยนะ
รายละเอียด มันทำไมคฤหาสน์เขาโหดจังอะดูดิตกไปนะมีหวังเป็นรูคุณแน่เลยเนี่ย
เราหยิบได้ไหมเราหยิบได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม
อีกแง
อีกไม่ได้ค่ะทุกคนเสียดายมากต่อไปตรงนี้ทำไมมันมืดจังอะทุก
ไม่ได้
โอ้ใครจะ
คน
เฮ้ยเอ้ย
มาด่านนี้นี่ต้อง
ข้างหลังแน่เลย
ซื้อไฟฉายมาเยอะๆเนี่ย
มาข้างหลังแน่เลยเนี่ยอุ้ยลาวา
ตก
เวลาตกมันมีเสียงด้วยทุกคน
ใช่
เหมือนแบบ
เหมือนเรากำลังโดนต้มมาทุกคน
เหมือนเรากินหมูย่าง
โดน
โอ้
เอาแล้ว
ไป let's go
ต่อกันค่ะทุกคนตอนนี้เราผ่านมากี่ด่านแล้วเนี่ยเพิ่งไม่กี่ด่านเองมันทุกคน
อืม
ห้าด่านเอง โอ้
let's go เฮ้ยเกือบไม่ผ่าน
อันนี้เป็นลาวาเหรอคะ
เราว่าทำไมมีหลายชั้นจังเนี่ย
น่าสิทุกคนเฮ้ยหรือเฟสดี้เขาอาจจะกินลาวาเป็นอาหารก็ได้
นั่นดิ เฮ้ย
รู้ว่านี้มีมาทำไมครับ
มีของให้เก็บ
ไม่รู้เขาบอกให้เก็บอะค่ะพ่อ
เหรออืม
เฮ้ยต่อไปทางนี้เหรออุ้ยนี่คืออะไรคะเนี่ย อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยแมง
นี่
ไม่นะ
สาบ
มีปีเตอร์หนึ่งตัวแล้วมีที่นั่งเลยนะ
ไม่มีสองตัวเลยมีสามตัวสี่ตัวเลย
โอ้โห ปีเตอร์เยอะเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยน้ำเขียวๆเนี่ย
น้ำเขียว
เฮ้ยทุกคนผมว่าพอเราเข้าไปในห้องนี้นะเราต้องเจออะไรบางอย่างแน่เลยอ่ะเพราะเสียงมันแบบดังมากครับตอนนี้ทุกคนน่าจะได้ยินนะ
เฮ้ย อย่างนี้เหรอพี่วีมาอย่างนี้เหรอมีลูกอมด้วยพี่วีม
อุ้ย
เฮ้ย
ผมเพื่อนก็ตามมาเต็มเลยนะเนี่ย
อุ้ยเอาไปไม่ได้เหรอ
มีเดี๋ยวนี้อ่านตรงนี้อะไรเฟอะไรครับอะไรครับ
ผี
จริงดิ
มันต้องมีทางออก
นี่ไงคันโยก
ถูกไหมอันนี้ไงคันโยก
อ๋อนี่ไง
ไม่ต่อ
อุ้ยประตูเปิด
โอ้
ปิดไว้ตั้งแต่แรกก็น่าจะดีแล้วเนี่ย
แผ่นดินไหว เฮ้ยแผ่นดินไหวนะคือเข้าไปก็ต้องเจอผีอยู่ดีอะพี่ฟิล์มนี่แล้วส่งพี่ฟิล์มหน่วยกล้าตายไปคนแรกเลย
แม่ง
อันนี้ผีจริงๆนะเนี่ย
มีเสียงหัวเราะด้วยนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้นี่มันไม่ใช่ฆาตกรแล้วเนี่ยมันมันอ๋อผี
โอ้โห
ไม่ใช่
โอ้ยนี่เอ้ยแค่นี้แค่นี้
โอ้ย
เหลืออีกหกอันนะครับที่เราต้องเก็บ
โอ
เราพลาดไหนไปปะเนี่ยโอ้โห
้ โหนี่เราปีนขึ้นมาสูงมากเลย
ปีนเขา ไป
เอาแล้ว
อะไรคะเนี่ยมีห้องมืดด้วยคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
พ่อสว่างนะเนี่ย
การนำเลย
นี่เป็นทางเดิน
กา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 
ปีนท่อเลยนะเนี่ย
โหน่ากลัวมากท่อสีดำ
เฮ้ยลูกอมลงขวามือ
เลยมุนวอลครับ
ถ้าเราเก็บลูกอมไม่ครบจะเป็นยังไงอะคะ
ตุ้งตุ้ง
ก็
ก็คงไม่ครบไม่รู้
ก็ไม่ครบครับ
อ่ะโอเค
ไม่รู้ไม่เคยเล่นเหมือนกันครับอันนี้เราก็เล่นพร้อมๆกับเพื่อนๆเลย
เฮ้ย
ใช่อุ้ยอุ้ย
เล่
ชิดห่าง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 ชิด
อ่า พ่อกองครับพ่อ
เฮ้ย
โอ้ไฟโดน
พ่อคะกองค่ะพ่อสามสองหนึ่งชิดชิดห่าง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 ชิดอ่ะจบแล้วอุ้ย
โอ้ย
เก็บกระจก
อย่างเฟี้ยวฟ้าวเลยทีเดียวเชียว โอ้แตกเลยโอกาสซ้ายไม่ได้นะ
ว้าวเฟี้ยวมากเลยอ่ะ
แตกเลยโอ้โหกองกันเต็มเลย
โอ้โห เรียบจริงๆไม่ธรรมดา
ขวามือ ซ้ายมือ ซ้ายที่เอาซ้ายนี่มันอมอยู่เหรอลูก อ้าวทิ้งแตกอ่ะ
อุ้ย เราต้องเก็บก่อนแล้วเราค่อยเอาอันนั้นไง
เหรอ ขวา
ขวาขวา
ขวา ซ้ายซ้าย
ซ้าย ขวา
เอาขวา ขวาขวาซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายซ้ายแน่ๆเลย
ซ้าย
เฮ้ยขวาหมดเลย
เอ้า
มูจำไม่ได้แล้วนะ
มา
จำไม่ได้นะ
เอากันจำได้มากันว่ากันจำได้
พูดอะไรกันนะลืม
อ่าอ่าลองดู
โอ้ย
ขวาขวา
ขวาซ้าย
ซ้ายขวา
เอ้ยไปไงอ่ะ
ซ้ายขวา
ซ้ายขวา
ต่อไปก็เออ
ซ้าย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 
เฮ้ยขวา
ขวา
แล้วก็ซ้าย
ซ้าย
ซ้าย
ซ้ายซ้ายยี
ซ้ายขวา
แล้วก็ขวา
ขวาขวาแน่เลยขวา
นะตรงนี้ตรงเนี้ยตรงอ่ะ
โอ้มีตัวแตกซ้าย
เนี่ยจำไม่ได้
ซ้ายอ่ะ โอ้ขวาเหมือนกัน
เย้
เอาแล้วเราจะบอกพี่บีถูกไหมเนี่ย
ขวาซ้าย
อันนี้ไม่รู้ก่อน
อ่าขวา
ขวาขวาซ้าย
ขวาขวาซ้าย
ซ้ายขวา
ขวา
ขวา
ซ้าย
ซ้าย
ขวา
ขวา ขวา
ใช่เหรอขวา
อ้าวไปเลยก็ได้ขวา ซ้าย โอเค
อ๋อเพื่อนบอกเรานะพี่ฟิล์ม
เพื่อนมาเร็ว
อ่าตอนนี้พี่ฟิล์มก็ผ่านมาได้นะโอ้เป็นด่านกระจกที่เป็นด่านกระจกจริงๆเนี่ย
มีเพื่อนอีกคนหนึ่ง
ใช่ทุกคน
นี่ทำดีกว่าเออด่านนี้เป็นกระจกจริงๆนะโฟกัส
Let's go ใช่
โอ้ยแบบนี้เพื่อนห้ามพลาดนะเนี่ย
มีเลเซอร์
อืม
อ่ะ
เอาแตกคู่เลยตัวโอ้คฤหาสน์ที่นี่นี่มีทั้งผีมีทั้งอะไรเต็มไปหมดเลย
พลาดกันสองคนเลย นั่นสิ
นี่พูดถึงก็มาแล้วเนี่ย
พี่ประตู
หนังสือผี
ตก
นี่มาจากหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์จะกัดเลยนะเนี่ย อุ้ย
กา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 
เหยียบหนังสือไปอะ โอ
ฉันน่ะไม่ยอมตบบุญหรอกนะ
้
ฮะ
ไปเพิ่งตะโกนกระตุกใจ
<laughs> ลุ้นนะเพื่อนๆลุ้นนะ นี่มาลุ้นกันใหม่นะว่าโฟกัสจะผ่านได้หรือไม่นะ
ไม่น่าไปได้
นี่นะ
โอเคโอเคไม่น่าไปได้
อ๋อยังนะผ่านโฟกัส <laughs> โอ้นี่เขาไปถึงอะไรเขาเนี่ย
เลือด
เลือดเหรอ
เหมือนจะเป็นเลือดแต่เอาไปผิด
แล้วเราต้อง
เอ้า
ทาง
เราต้องข้ามโคมไฟไปนะ
คิดว่ามีลูกอมกำเดินกลับไปใหม่ครับ
โอ้นี่เพื่อนก็เดินมาเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
มันมีเสียงน้ำมีเสียงคนกระโดดน้ำอ่ะ
รอ
แหม easy
โอ้จากที่เราหลงทางกันมาสักพักนะแล้วก็หาทางโอ้ผีผีหาทางออกเจอแล้วนะ
พี่ทางไปข้างบนยังไง
มีผี Roblox บินไปบินมาด้วยนะเพื่อน อย่างที่หนึ่งเพื่อนกระโดดข้ามไปโอกาส อ่านั่นแหละ
อ้าวผ่านเฉยแล้วก็กระโดดเข้าไปเลย
ดูพี่บีมนี่ถึงไหนแล้วเอ่ย
อ๋อมันมี candy อยู่
ตรงไหน
เก็บ candy ดีกว่า
ตรงไหน
ข้างบนเลย
โอเคข้างบนเหรอโอเคได้ได้เดี๋ยวก็ไปเก็บ
โอ้นี่โฟกัสมาบอก candy นี่โฟกัสนี่รีบ
เฮ้ยทุกคน
มาเก็บเลยนะ
มันเก็บไม่ได้ อุ้ยนี่ไงนี่ไง
นี่ไงบันไดโอ้โหผมอยากจะจิ้มตาตัวเอง
โอ้ งอตัวใหญ่ๆเลยนะ
ผี
งอเฮ้ย อะไรเนี่ยปิดไฟ โอ้ แต่ก็ดีเรากระโดดข้ามไม่ได้นะ
อ๋อความจริงมันอันนี้ก็ได้แหละกระโดดกันได้แต่
บ๊ายบุย
แต่ว่าเราจะมาเก็บ candy ด้วยนี่สวย
โอ้ ตีเนี่ยอย่างเงี้ย
เอาไปมายัง
มาละ
ต่อไปกระโดดต่อดีกว่าแฟนคลับเรามากันยังคะเนี่ยมาแล้วปะ ข้างล่างนี้คือท่อระบายน้ำ
โอ้มาทางนี้เหรอมีผีด้วยนะผีอะไรเนี่ย
โอ้ยเฟรดดี้
เรดี้
ไม่รู้ว่านายใช่เฟรดดี้ครูเกอร์หรือเปล่า
สวัสดี ลูกอม เรามีลูกอมเยอะเลยนะนายจะกินของเราไหมแล้วก็
ไม่
จะต้มจะผัดหรือจะทอดก็ดีจะอะไรกันไม่
ตามเราได้ไหมอ่ะ
ฉันไม่อยากกินลูกอมฉันอยากกินพวกเธอ
happy
น่าจะเป็นซ้ายมือเราก็เห็นเพื่อนไปทางนั้นกันหมดเลยอ่ะโอ้นี่ระหว่างที่เรายังหนีผีอยู่
ทุกคนก็ตามโฟกัสมาเขาบอก
นี่แต่ละมุมมองอันนี้อันนี้เราหนีผีนะแต่ดูข้างหลังนี่เหมือนเพื่อนเพื่อนเพื่อนตามผีมานะ
ไม่เอาครับไม่เอานะครับเอาไว้เดี๋ยวเล่นตรงนี้อยู่
โหกัดหาไม่ทางออกไม่เจอเลย ทางออกอาจจะแบบอยู่กลางห้องก็ได้นะหรือเปล่าเนี่ย
นั่นสิถ้าเกิดเรามองอ๋อนี่ไง นี่ไงเจอละ
ตรงไหนอ่ะ
อยู่ซ้ายมือ
เดินมาขอบๆมันจะมีท่ออยู่ครับ
โอ้นี่ไงนี่ไงเจอเจอลูกศรแล้ว เย
อะไรอะ
้
อะไรอะทุกคน
อุ้ย
นี่
หัวเราะอีกแล้ว
โอ้ยลงทำมาเราเลยสู้มันจะลงมาทับเราไหม
เฮ้ย อ้ากัดระวังเดี๋ยว โอ้มาแบบแทงใหญ่มากเลยนะอ้าวเพื่อนคนนั้นเดินผ่านไปเฉยเลย อ้าว
ตุ้ม
โอ้ โฟกัสเดินตามพี่ฟิล์มซึ่งเป็นมุมมองหนึ่งก็เลยตัวแตกไปเลยนะ
ได้แค่นี้สิจ้า ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า
อ้าว เย้
ไปแล้วจ้า
นี่เขาบอกว่าให้ว่ายน้ำเหรอ
พี่เฟรม
โทรศัพท์
โฟกัสดอนรอนะ
ได้เลยโฟกัสรอเลย
<laughs> โอ้ยพวกเธอทำไมพวกเธอตามมากันได้เยอะขนาดนี้เนี่ยนะ
ขอฟรี
โอ้ยเดินมาแล้วโอ
พี่ไม่ตายใหม่ดีกว่าก็จะได้หลับต่อ
้
บ๊ายบาย
เฮ้ยแคนดี้
นี่แหละเขาให้ว่ายน้ำดำน้ำนะ
หนีเก็บเลย
อุ๊ยอีกอันเดียวเองฮันดี้
โอ้ยน้ำที่นี่ใสกว่าปลาปลาบ้านเราอีกนะเนี่ยโอ
อาเ
เอ้ย
้
ซ
จะไม่ออก
อุ้ยครบแล
นี่ไงอ่ะท้าย้
ว
นี่ไง
ได้อะไรอ่ะ
ไอ
อุ้ย
น่าจะปลดล็อกแบบ achievement เฉยๆ
เฮ้ยเรามาถึงท่าเรือหรือเปล่าเนี่ย
ปลดล็อกอะไรนะไม่เบอุ้ยจริงด้วย
achievement ภารกิจอะไรอย่างเงี้ยวะ
เป็นท่าเรือที่ออกมาจากปราสาทแล้วก็มาเจออีกท่าเรือหนึ่ง
อ่ะ นึกว่าผ่านแล้ว เย
เย้
้
จึงป้อยจึงอะปงปงป้อยจึงปะลองปะลองปะลองปงจึงอะ
และแล้วเราก็หนีจากปราสาทเฟรดดี้
อ๋อ ตกน้ำตาย
มาจนได้นะคะทุกคนซึ่งด่านเนี่ยโฟกัสว่าก็สนุกอีกแบบนะคะพ่อพ่อชอบด่านไหนที่สุดนะคะ
ชอบช่วงที่เป็นกระจก
เออชอบชอบกระจก
เหมือนกันนะคะทุกคน
เพราะว่าให้ความที่เหมือนมากนะ
อ้าว
ใครที่ชอบด่านนี้ก็มาเล่นได้เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะ
อ้าว ใช่ค่ะทุกคนอันนี้คือเป็นผีเฟรดดี้นะคะทุกคนนี่
ชาวแก๊งทั้งหลาย
น่ากลัวมากเลยทุกคน ใช่ค่ะทุกคนอ่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ค่ะพวกเราสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบา ย